สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเตรียมส่ง เอ่อชุดหน้าเงาซีรีส์เจ็ดอีกชุดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะครับ เก็บไม่ทันลืมมาถ่ายรูปนะครับ ก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดแล้วเก็บใส่แพ็คเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ่อแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ชุดเต็มเลยนะครับหนึ่งนะครับ ชุดข้อมือเปิดนะครับ แล้วก็ชุดชายล่างแคปนะครับ ซ้ายขวาอ่าแล้วก็ตัวกันสาดนะครับ กันสาดประตูอ่าสามแล้วก็อันที่สี่นะครับ อันนี้ครับแผงปิดตะขอลากตรงกลางกันชนนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นไฟหน้านะ เนี่ยฮะ อ่าสี่ชิ้นผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็มีชิ้นล่างกระจังครับตัวนี้ ล่างกระจังตัวนี้นะครับ อ่า อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วนะครับ แล้วก็มีหกกระจังหน้านะครับ หกกระจังหน้าแล้วก็เจ็ด แผ่นปิดร่องแก้มนะครับเจ็ดเนี่ยฮะแผ่นปิดร่องแก้ม แปดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวมุม เก้านะครับ แผงปัดน้ำฝนนะครับ ชิ้นที่เก้านะครับ นี่ครับแผงปัดน้ำฝน แล้วก็สิบนะครับ นี่เลยครับที่ครอบโลโก้ครับผม เนี่ยครับที่ครอบโลโก้ เนี่ยครับที่ครอบโลโก้ มันแยกชิ้นกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ย มันจะแยกชิ้นกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยววันนี้ส่งชุดนี้นะครับ แล้วก็กระจัง Isuzu สองร้อยสิบ อีกหนึ่งอันนะครับ เออ วันนี้ผมโดดเรียนนะครับ <laughs> มาทำงานที่ร้านนะครับ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเจ๊แพ็คของจริงนะครับวันนี้ ชุดนี้ตกอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น กว่าบาท แล้วก็ลดอีก เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดให้ลูกค้าไปนะครับ ชุดนี้ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจัดชุดใหญ่ไปนะครับ ซีรีส์เจ็ดร้อย นี่ รกมากนะครับ ฝนเพิ่งตกไปหยุดตกไปเมื่อกี้นี่นะครับ ตอนนี้หยุดแล้ว อันนี้ก็กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมแพ็คกันอีกรอบนึง นะฮะ ฝนตกเปียกหมดเลยนะครับ เมื่อกี้วางอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่อยู่เนี่ย
เจ๊อยู่ไหนครับ เจ๊ไปไหน นี่นะครับกระจัง เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ส่งเคอรี่ เอาส่งเคอรี่นะครับ เคอรี่ปากน้ำ เอาโอเควันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทรัคพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ